มาแล้วครับผมตดแซงมาแล้วครับผม แซงมาแล้วแซงมาแล้วแซงมาแล้ว <laughs> โอ้สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> สุดยอด มาแล้วมาแล้ว พี่ก็แรงมากนะครับผม โอ้โหแรงกันเลยครับ มาแล้วมาแล้ว ลงกันมาแบบนิ่มๆนะครับ มาแบบนิ่มๆเลย สี่เก้าสแกนเนียนะครับผม จีรักการทานสปอร์ตนะครับผม อดแสง <laughs> ตากันมาแน่นๆเลยครับผม สามแปดศูนย์นะครับผม ตามด้วยแกนเนียนะครับผมนะสามหกศูนย์นะครับผมของบัวสวรรค์นะครับ วันนี้มันมากเลยครับ ตามกันไป เป็นแถวยาวไปเลยครับผม ความมันความฮาอยู่ที่ทลหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับห้วยโก๋นนะครับผม <laughs> ใครไม่มาไม่รู้นะครับผม มาแล้วจะรู้สึกนะครับทลหนึ่งศูนย์หนึ่งห้วยโก๋นนะครับผม เที่ยงนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมจากลุงโต้งพากินพาเที่ยวครับขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับผมบ่ายโมงแล้วครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ